สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับผมจะทำโต๊ะนั่ง เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ไม้อยู่ที่ขนาด สามสิบเก้านิ้ว ผมใช้ทั้งหมด เจ็ดท่อนนะครับ ใช้ทำเป็นที่นั่ง ไม้ขนาด ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ผมใช้สองท่อน ทำเป็นที่วาง ผมใช้ไม้ขนาด สามสิบเก้านิ้ว หกท่อนใช้ทำเป็นที่วางโต๊ะ ไม้ขนาด ห้าสิบหกนิ้ว ผมใช้ทั้งหมดสองท่อน ทำเป็นขาตั้ง ไม้ขนาด สิบห้านิ้ว ผมใช้ทั้งหมดสี่ท่อน ทำเป็นขาตั้งกับพื้น ไม้ขนาด สิบสองนิ้ว ผมใช้ทำเป็นขาตั้งด้านบน เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับผมจะเริ่มประกอบ เป็นโต๊ะ ขั้นตอนแรก เราก็เอาขา ตั้งด้านล่างเรา มาตอกใส่แบบนี้ เราก็ตะปูตอกใส่เข้าไปเลย ทั้งสองฝั่ง พอเราได้ทรงแบบนี้ทั้งสองอันแล้ว เราก็เอาไม้ มาวางแบบนี้ พอเราตอกขาโต๊ะเราได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาไม้มาทั้งหมดหก พอเราได้ไม้มาทั้งหมดหกอันแล้วเราก็มาวางลงแบบนี้ แบบนี้แล้วก็ เราก็เอาไม้มาตั้งด้านบนแบบนี้ พอเราตั้งได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาตะปูตอกด้านล่างขึ้นมาเลย เราก็นำไม้มาสองชิ้นเอามาใส่ด้านบน เข้าไปแบบนี้ พอเราใส่ได้แบบนี้แล้ว เราก็ยึดให้แน่นเลย พอเรายึดแน่นได้แบบนี้แล้ว เราก็เอาไม้ที่เหลือเจ็ดชิ้น เราก็มาใส่ด้านบน ลงไปแบบนี้ พอใส่ด้านบนได้แบบนี้แล้ว เราให้ครบทั้งหมดเราให้ครบทั้งหมดเจ็ดอันไม้เราทั้งสองฝั่ง โต๊ะนั่งผมก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มีโต๊ะนั่งเล่นแล้วครับ ใช้งานนั่งได้เลยทีนี้ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ